Urbitia ทองหล่อนะครับ Urbitia ทองหล่ออันนี้ก็ตามชื่อเลยนะครับทำเลอยู่ที่ทองหล่อนะเป็นโครงการหรูนะครับแต่ว่าก็เหมาะกับลูกค้าที่อยู่ในย่านนั้นนะครับ เอ่อเจ้าของโครงการก็คือ อี เอ็ม ซี Asset นะฮะเป็นมหาชนนะครับ โครงพรีเมียมลักษณะอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นลักษณะ low rise แล้วก็จะมีเป็นห้องผู้เช่าเนี่ยก็จะมีทั้งคนไทยคนต่างชาตินะคนญี่ปุ่น อะไรนะครับในทำเลนั้นห้องมีขนาดสามขนาดนะครับก็ one bedroom two bedroom แล้วก็ที่เด่นมากเลยเนี่ยคือเป็น three bedroom นะฮะ three bedroom นี่ น่าสนใจมากนะครับอยู่ตรงทองหล่อเก้าสิบเจ็ดตารางเมตรนะฮะการเดินทางก็ไม่ต้องบอกนะลงที่ บี ที เอส ทองหล่อนะครับถนนสุขุมวิทนะฮะก็เป็นโครงการหรูหราตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับมีความทันสมัยด้วยของทำเลแล้วก็ตัวโครงการเองเนี่ยมันก็ต้องยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะฮะสระว่ายน้ำก็จะแตกต่างจากที่อื่นแล้วก็จุดเด่นเนี่ยมีห้องอบไอน้ำด้วยมีลานกิจกรรมสันทนาการข้างล่างระบบความปลอดภัยนี่ก็คือเข้าขั้นสุดยอดนะครับทีนี้จาก บี ที เอส ทองหล่อเนี่ยถ้าดูจากตรงนี้นะฮะลงมาปุ๊บอ่านี่คือ บี ที เอส ทองหล่อลงมาปุ๊บเนี่ยตัว Urbitia ก็อยู่ตรงนี้เลยอยู่ระหว่างสุขุมวิทสามสิบหกแล้วก็สุขุมวิทสามสิบแปดสถานที่ใกล้เคียงนะครับก็คือ Terminal ยี่สิบเอ็ดนะครับ Emporium คือค่อนข้างแบบหรูหรานะครับแนะนำถ้าลูกค้าไหวนะฮะแนะนำลูกค้าซื้อที่นี่ได้เลยเหมาะกับการลงทุนเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฟอร์เนี่ยเขาก็จะมีจำนวนห้องก็ไม่ค่อยเยอะนะครับก็ตามที่เห็นนะฮะพอมันเป็นล็อบบี้แล้วก็ออฟฟิศเนี่ยเข้ามาตามนี้เลยนะฮะฟอร์สองฟอร์สามฟอร์เจ็ดฟอร์แปดอ่ะ roof room นะฮะข้างบนก็จะเป็น skyline นะครับ บี หนึ่ง เออ อันนี้ตัวอย่าง bedroom นะฮะ one bedroom คือขนาดสามสิบห้านะครับขนาดสามสิบห้า two bedroom ขนาดห้าสิบแปดนะครับ แล้วก็ three bedroom เด่นมากๆเลยฮะมีอยู่ที่อ่า three bedroom นี่คือเก้าสิบเจ็ดฮะเกือบร้อยตารางนะในส่วนของราคาถ้าเกิดเป็น one bedroom นะครับขนาดจะอยู่ขนาดจะอยู่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า เนี่ยราคาก็หกถึงไม่เกินเก้าล้านบาทนะ two bedroom ก็สิบกว่าล้านบาทนะครับอ่าอันนี้ตัวอย่างตัวอย่างราคานะครับอ่าก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสักหกล้านแปดล้านเก้าล้านนะครับ ถ้ามีลูกค้าสนใจเนี่ยคือแบบไปดูก่อนได้นะครับเพราะว่าอันนี้เขาจะเน้นขายตามความต้องการของลูกค้าแต่ยังไงเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้ซื้อสดเนี่ยก็แนะนำให้ประเมินวงเงินก่อนเพื่อจะได้ชัวร์นะฮะลูกค้าที่จะกู้ได้ตรงนี้เนี่ยควรมีฐานเงินเดือนอันนี้แนะนำนะครับก็สมมติว่าถ้าจะกู้ได้สิบล้าน สิบล้าน ควรจะมีเงินประมาณแสนถึงสองแสนนะครับ แสนถึงสองแสนฐานเงินเดือนนะครับ ภาระก็ไม่สูงนะครับ ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับ อ่า นี่คือตัวอย่างภาพอันนี้เป็นตึกนะครับ สวยงามมาก นะฮะ ก็บ่งบอกถึงคุณภาพชีวิตนะครับ ไลฟ์สไตล์ที่สูงส่งนะครับ แนะนำ <coughs> ภาพนี้เป็นสถานที่จริงนะครับ อันนี้ก็สามารถนัดลูกค้าชมได้นะครับ ล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ ก็จะมีคนดูแลลูกค้าแบบเต็มที่เลยฮะ ห้องน้ำก็สวยงามหรูหรานะครับ อ่า มีความครบครันมากที่สุดครับ เพราะว่าอย่างบางโครงการในย่านนั้นเนี่ย บางทีปาไป สามสิบ กว่าล้านเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับ ลูกค้าลงทุนเพียงแค่แบบ สิบ กว่าล้าน แต่ว่าได้สิ่งที่เหมือนกันหรือว่าบางทีก็มากกว่านะครับ อ่า นี่ก็สถานที่ อันนี้ถ้าเกิดว่าเอเจนต์ท่านใดสนใจนะ หรือว่ามีความสามารถในการขายโครงที่เข้าลักษณะพรีเมียมอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็ติดต่อติดต่อมาได้เลยนะครับ ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะฮะ ไอ ดี นะครับ อาร์ เอฟ อี Asset นะครับ แล้วก็หรือว่าโทรมาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ นะฮะ สอง แปด เก้า หก นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ